นะพี่น้อง โมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ วันนี้พระมารอนะครับ นาน
จุ่มดุดักนัง อืม ดักนัง
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุสาธุสาธุ ตังมันตังตังมันตังตังมันตังสาธุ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 
เออห้วยอ้วนแล้ว ข้าวเยอะ
วันนี้ทำแกงเปรอะเอง <laughs> แกงเปรอะหน่อไม้สูตรใหม่ของน้องสนิทนะครับ ก็เลย ช้าพี่น้อง <laughs> ถ้าไปซื้อกับข้าวตลาดก็ไวเราทำกับข้าวเอง ปรุงเองก็เลยนานหน่อย <laughs> ประกอบกับว่าตื่นสายบ้าพี่น้อง ตื่นประมาณตีห้ากว่าแล้วก็ คลุกคลักหน่อยนะฮะเพราะว่าเครื่องปรุง <laughs> วิ่งนู่นวิ่งนี่ กว่าจะได้ครบแต่ก็สำเร็จแล้วเห็นไปซื้อแกงเปรอะหน่อไม้ตามร้าน ที่เขาขายริมน้ำโขงดูน่ากิน แล้วลองมาทำเองดูนะว่า ระหว่างของที่แพง <laughs> กับของที่เราทำเองอันไหนจะอร่อยกว่านะพี่น้องอ่าก็บรรยายไปอย่างนั้นแหละพี่น้อง วันนี้ดูสิคลองน้ำเริ่มไหลแรงน้ำธรรมชาตินะน้ำฝนธรรมชาติไม่ใช่น้ำคลองมา เพราะว่าเขายังทำคลองไม่สำเร็จนะ ก็คงสิ้นปีนะฮะคลองนี้ถึงจะเสร็จ ถึงจะได้น้ำจากอ่างเก็บน้ำมาใช้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรน้ำธรรมชาติปีนี้ก็มาเต็ม พี่น้องดูต้นข้าวล้มระเนระนาดเมื่อวานฝนตกอย่างแรง ตกหนักมากพี่น้องตกเหมือนเทมาจากฟ้า สำหรับคลิป ใส่บาตรเช้านี้นะฮะเต่าทอง ชาแนล ก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับดูพระอาทิตย์ สาดแสงผ่านก้อนเมฆพี่น้องดูดีๆนะครับ สวัสดีครับ